คนเราจะเอาแต่ได้ไม่ได้ คนเราจะต้องรับและจะต้องให้ หมายความว่าต่อไปและเดี๋ยวนี้ด้วย เมื่อรับสิ่งของใดมา ก็จะต้องพยายามให้ ในการให้นั้นให้ได้โดยพยายามที่จะสร้างความสามัคคี ให้หมู่คณะและในชาติทำให้หมู่คณะและชาติประชาชนทั้งหลาย มีความไว้ใจซึ่งกันและกันได้ ช่วยที่ไหนได้ก็ช่วย ด้วยจิตใจที่เผื่อแผ่โดยแท้ การที่ก้อยประทับใจพระราชดำรัสเนี่ยเหมือนกับว่า เราได้เห็นตัวอย่างของพ่อหลวงที่เป็นผู้ให้มา แล้วเราก็อยากจะดำเนินรอยตามการให้เหล่านั้น ซึ่งก็ว่าการให้อะค่ะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เชื่อว่ายิ่งให้ก็ยิ่งได้ค่ะ เมื่อเราให้กับคนอื่น หรือว่ากับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยความรักและจริงใจเนี่ยก็เชื่อว่าเราก็จะได้สิ่งนั้นกลับมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องหวังอะไรตอบแทนจากเขา แล้วก็เหมือนอย่างที่ พ่อหลวงได้ทำเพื่อประเทศชาติของเรา ก็อยากจะทำเพื่อท่านตอบแทนท่านกลับไปบ้าง ถึงแม้ว่าเราเองจะเป็นประชาชนคนไทยตัวเล็ก ๆ แต่ก็เชื่อว่าถ้าทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นแบบเดียวกัน คือทำเรื่องดีๆ ให้กับสังคมหรือกับประเทศชาติ แค่นี้ก็ว่ามันก็เป็นความสุขที่มันมากมายกว่าทรัพย์สินเงินทอง หรือว่ากับเรื่องของวัตถุอะค่ะ แต่ว่ามันเป็นความสุขทางใจมากกว่าค่ะ